นะคะ
ดูดวงออนไลน์ด้วยไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์แล้วก็ไพ่ยานโลกนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อ Facebook สุดปังแม่หมอเจี๊ยบ บ้านเทพประธานพร1599 ค่ะ
ดูดวงออนไลน์นะคะ ผ่านช่องทาง Facebook นะคะหนึ่งลภัสธิดานะคะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลแล้วก็สายลงนะเสน่ห์เมตตาค่ะ
ฝาก
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์นะคะ น้ำหอมบ้านมนตรานาคีนะคะ เป็นน้ำหอม แบรนด์แรกแล้วก็น่าจะเป็นแบรนด์เดียวที่เป็นน้ำหอมสายมูนะคะ ที่รวมเอาพลังของลูกหลานปู่ย่าสายยานาคราชมาเจอกันนะคะ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook กมลพัฒพรเกิดศรีค่ะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม สบู่สายมูครับสบู่สายมูสบู่เสน่ห์พลักษ์ครับของแบรนด์บ้านศิลานาคา888ครับช่องทางการติดต่อ Facebook ก็วรศักดิ์หอเพชรครับ
ค่ะก็ขอฝากนะคะเฟซนะคะเฟซแม่ตองพงประธานพรนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะตองก็ทำ สบู่สายมูนะคะ แบรนด์ บท มนจันทรานะคะ ก็ราคานะคะ159 บาทตอนนี้มีโปรให้ด้วยนะคะโปร1แถม1นะคะ อยากให้ลูกหลานสยามพญานาคหรือว่าคนที่ชื่นชอบสายมูแล้วก็ รักในสายมูได้ให้ลองได้ใช้กันนะคะขอฝาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากผลิตภัณฑ์มาด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ธุรกิจเงิน